วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเล่น fingerboard อยู่เฉยๆ อยู่ อยู่สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียง เสียง ติ้งนอง
ติ้งนอง
ผมก็เลยออกไปดู เฮ้ย fingerboard มาส่งเหรอเนี่ย เราต้องไปดูแล้ว เพราะวันนี้ fingerboard จะมาส่ง ฮ่าฮ่าใส่รองเท้าแล้วรีบวิ่งไปดีกว่า
ไอ้เพิ่งถ่ายเฉยๆ
ฮ่าฮ่า กล่องพัสดุเหรอ นี่มันกล่อง fingerboard นี่นะ มันจะเปียกไหมเนี่ย ฝนเพิ่งตกไป ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียก เฮ้ย กล่องอะไรวะใช้หนังยาง แล้วก็มีรูด้วย ไปไปไป เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน โอเค ตอนนี้เราก็เข้าบ้าน และเป็นอีกหนึ่งวันที่โคตรจะสดใสเลย ไป จบละ แล้วผมก็ขึ้นบันไดไป และลื่นล้ม โอ้ย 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 ว่ะ
เอาละครับนี่ของผม
โอเคนะคะ
กากึมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราวันนี้เราจะมาทำการรีวิว fingerboard ใหม่ตามสัญญานะครับ ว่าถ้า fingerboard ผมอันใหม่ผมมานะครับ ผมจะรีวิวทันที โอเค เราก็แกะกันเลย ตอนนี้เราก็แกะกล่องออกมา รอบกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับไป งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยดีกว่า แกะข้างบนก่อน ร้านจากร้าน ร้านฮูปนะครับ แล้วกล่องใหม่สวยมากเลย นี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย เราก็จะต้องดึงอันขั้นออกก่อน ไม่ใช่กิฟเทปนะเนี่ย เป็น ไม้ขั้นเฉยๆ นี่ผมซื้อมาสองอันก็คือแบบ อันนึงเป็นแบบมีล้อด้วย อีกอันนึงเป็นแผ่นอย่างเดียว สวยไหม เดี๋ยววางลงก่อน เฮ้ย อี พี แรกนะเนี่ยที่ทำคลิปรีวิวเอ้ย อี พี สองดิ เออ เคยทำรีวิวของเล่นไปแล้ว ก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับ อีกอันนึง ก็จะประมาณนี้เลย แบบมีล้อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาแกะ เอามารีวิวทีละอันกันดีกว่านะครับ เขาอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อันแรกก็คือ ตัวล้อ นะครับ แล้วก็ถ้า แล้วก็จะเป็นกิฟเทป แล้วก็แผ่นนะครับ นี่แล้วอีกอันนึงผมสั่งอย่างเดียวก็จะเป็นแผ่นอย่างเดียวอ่ะไม่มีกิฟเทปมาให้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราคลิปหน้าผมจะทำคลิปฝึก ollie นะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ คลิปนี้ก็ ไปดูผมเล่นกันเลยดีกว่า วู้กระดานโตขึ้น กระดานโตขึ้นครับผม อย่ามั่วไปเลยนะ โอเคมา โอเค โอเคพร้อม โอเคพร้อม บันไดอยู่ข้างบนนะลืมเอามา คลิปหน้าทำคลิปไปเที่ยวก็แล้วกันทำไว้นานแล้วก็บอกว่าลืมลงไง นั่นแหละ ถอดอันนี้ออกเลยดีไหม มันมันชื้นแล้วมันโดนฝน ดึงออกเลย โอเค แล้ว เละมากๆ เละแต่มันก็เล่นได้นะดูนะ
เหมือนเล่นยากกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้อะ
มัน fingerboard หรือ finger มือวะเนี่ย เอาใหม่ใหม่
จะไถกำแพงเหรอ ฝันไปเถอะ
ลองทัดฝั่งนี้ดู อยากได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เกือบล้มละ ไม่เป็นไร เล่นแนวนี้ได้ โหไม่ได้ไม่คูลเลยไม่คูลไม่คูล ขออีกท่าหนึ่งมา โอเคพร้อม ไป เฮ้ยติดผม เราไปเล่นบนโต๊ะกันดีกว่า โอเคนะครับผม พร้อม สาม สอง หนึ่ง แป๊บหนึ่งหนึ่งแล้วก็แป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง ไป คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
กึมกะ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 กึม
<laughs>